สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามายามกรงห่างหนูครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ 6 โมงครึ่งครับ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น <coughs> ใส่กรงไว้มื้อวานครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ ว่ามันสิถืกหรือบ่ถืกจั่งใด <coughs> บรรยากาศทุ่งนาครับ <coughs> ยามเช้าๆ มาใส่ไว้มื้อวานนี่ครับ เจ็ดอันครับ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมาน หาอยู่หากินครับ ตามประสาคนอีสาน <coughs> ซื้อกรงมาหกอันครับ อันละ 60 บาท แต่แม่ค้าเพิ่นใจดี เพิ่นลดให้ครับ เหลือละ 50 บาท ครับ เบิ่งอันแรกกันเลยครับ อันแรกบ่หมานครับ <laughs> บ่หมานก็บ่เป็นหยังนะครับ กู้ไปเลยดีกว่าครับ โอ้ มดหลายครับ โอ้ หนู แสดงว่ามันบ่เข้า เป็นหยังครับ กรงที่สองวางเลย กรงที่สองก็บ่เข้าอีกแล้วครับ ยังบ่หมาน บ่เป็นหยังครับ สู้ต่อไป โอ้ มื้อนี้คือหากินบ่หมานเนาะ เบิ่งอันที่สามครับ อันที่สามก็บ่หมานอีกแล้วครับ <laughs> บ่หมานก็บ่เป็นหยังครับ <coughs> ครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ ตามประสา <coughs> ถ้าใส่กรงบ่ได้ มื้อหน้าผมสิมายิงเอาครับ เดี๋ยวผมสิพามายิง หรือว่ากรงมันยังใหม่อยู่บ่น้อครับ อาจสิเป็นไปได้ กรงมันใหม่อยู่ กลิ่นมันบ่ทันได้ออกหรือจั่งใดบ่ครับ กลิ่นไอ้พวกน้ำหมอกน้ำมันมันติดมานำกรงอะครับ ลางเทื่อ นาผมเองครับ บรรยากาศ แล้วจากข้าว แล้วจากน้ำ แล้วก็หาอยากหากินครับ ของกินแซ่บเลยครับหนู ครับ เดี๋ยววางไว้เถียงนาน้อยควายนางผมกันครับ เดี๋ยวไปต่อครับ โซนทางพี้ แล้วครับ แล้วนกเขา โอ้ย แนมบ่เห็นครับ มันไกลนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ คอกหนูมันอยู่แถวคันแทนะครับ <coughs> แต่ว่าเป็นตายเด้อครับอยู่นี่ เพราะว่า โอ้ มันว่าเป็นสวนสนุกแล้วครับอยู่นี่ คลองมันแล่น <coughs> ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ว่าสิหมานบ่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ โอ้ ดุโหดพร้อมครับ โหดร้าย ได้แล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ หนูพุกใหญ่ครับ โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อน <coughs> หมานๆ ครับ ผมว่าแล้วหม่องนี้ อ่ะ เบิ่งอีกหลังที่สองครับ ว่าสิเป็นจั่งใด นี่ก็เรียบร้อยครับ ครับผม สองตัวครับ หมานแล้วครับ สองตัว ครับ เอา เบิ่งหลังที่สามกันต่อครับ ว่าสิหมานบ่ หลังนี้บ่เข้าครับ บ่เป็นหยัง คุ้มค่าแล้วครับมื้อนี้ สองตัวนะครับ อีกหลังหนึ่ง <coughs> ครับผม เอามาเบิ่งกัน หลังนี้เป็นไง เรียบร้อยอีกแล้วครับนี่ ผมว่า เอา <laughs> มันดีดอยู่ครับ แต่ว่ากรงดีดครับ แต่ว่าบ่ถืกครับ โอ้ย บ่เป็นหยังครับ โอ้ มื้อนี้ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ สองตัวครับ <coughs> คุ้มค่า คุ้มค่าครับมื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวผมสิบอกสูตรนะครับ บอกสูตรการเฮ็ดเหยื่อครับ <coughs> ครับ สองตัวเลยครับ เดี๋ยวผมสิบอกสูตรการเฮ็ดเหยื่อ <coughs> มาใส่หนูนี่แหละครับ เดี๋ยวย่างกันครับ <laughs> ไกลเติบ นี่ครับ มาฮอดเถียงนาน้อยครับ ผลงานครับ หนูพุกใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ มันตำกรง ดังแตกไปแล้วครับ หนูพุกน้อยครับ พอ 3 นิ้วนะ บ่น้อยปานใดครับผม เจ็ดหลัง สองตัวก็ถือว่าคุ้มค่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิสอนวิธี บอกวิธีการหมักสูตรผมนะครับนะ ถือว่าสุดยอดครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ